ทุกศาสนา ย่อมมีส่วนประกอบ อย่างหนึ่งที่เรียกว่า ศาสนพิธี พุทธศาสนาก็เช่นกันนะ ก็มีพิธีกรรม ต่างๆมากมาย และจะว่าไปเนี่ย คน เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ว่าได้ มาเริ่มรู้จักพุทธศาสนาก็ ผ่านพิธีกรรม หรือจากการได้สัมผัสพิธีกรรม วันนี้พิธีกรรมเนี่ย มันมีจุดมุ่งหมายนะ จุดมุ่งหมาย ที่ว่านี่คือจุดมุ่งหมายในทางธรรม หรือว่าน้อมนำจิตใจของผู้คน ให้เข้าสู่ธรรมนะ จะว่าเป็นตัวช่วยก็ได้หรือเป็นสะพาน ที่พาคนเข้าสู่ ธรรมะหรือว่าแก่นธรรม แต่ว่า บ่อยครั้งเนี่ยเราก็มักจะหลงลืม จุดมุ่งหมายดังกล่าวนะ ไปสนใจไปหมกมุ่น ไปให้น้ำหนักกับรูปแบบ หรือตัวพิธีกรรมมากกว่า จนลืม แก่นธรรมหรือสาระในทางธรรมนะ อย่างเช่นเวลาเราจะสมาทานศีลเนี่ย ปกติก็จะมี พระให้ศีล จนบางคนเข้าใจว่าถ้าไม่มีพระมา ให้ศีล เราก็จะสมาทานศีลไม่ได้ที่จริง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ การที่พระมาให้ศีลเนี่ยนะ ก็เพื่อ น้อมใจเรา ให้เกิดความตั้งมั่น ในการ สมาทานศีลหรือการรักษาศีล พิธีกรรม ในส่วนนี้เนี่ยมันก็ ล้วนแต่เป็นไปเพื่อทำให้ใจเราพร้อม เช่นอาจจะมีการรับไตรสรณคมก่อน แล้วจากนั้นก็โยมก็อาราธนาศีลพระก็ ให้ศีล แล้วโยมก็สมาทานศีลพวกนี้เรียกว่าเป็นขั้นตอน หรือพิธีกรรม แต่ว่าจุดมุ่งหมายคือเพื่อให้ เกิดความพร้อมในทางจิตใจ และเกิดความตั้งมั่นในการสมาทานศีล เพราะว่าบางที มันมีอะไรที่ดึง จิตใจรบกวนสมาธิ ทำให้ฟุ้งซ่าน นะ จิตใจไม่สงบพอในการที่จะ สมาทานศีลเพื่อกำชับจิตใจให้ตัวให้มีความตั้งมั่น ก็เลยมี ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ที่เรียกว่าพิธีกรรม แต่หลายคนเนี่ยไปให้น้ำหนัก กับพิธีกรรมจนกระทั่งว่าถ้าไม่มีพิธีกรรม ไม่มีการ ให้ศีล ก็สมาทานศีลไม่ได้หมายความว่าจะสมาทานศีลที่วัด ได้อย่างเดียวเท่านั้นจะมาสมาทานศีลที่บ้านไม่ได้เพราะไม่มีพระมาให้ศีล อันนี้ไม่ใช่นะ แล้วพอไปคิดว่าต้องมีพระให้ศีลเนี่ยมันก็ เลยบางทีก็หลงไปถึงรายละเอียดส่วนอื่นด้วย เช่นว่าต้องมีการจุดธูปเทียนไหม จะจุดธูปเทียนหรือจะจุดเทียนธูปนะ บางทีก็เถียงกันนะจุดธูปก่อนแล้วค่อยเทียนหรือจุดเทียนก่อนแล้วค่อยธูป จุดจากซ้ายมาขวาหรือจากขวามาซ้าย ก็เถียงกันตรงนี้แหละหรือบางทีก็ไปจดจ่อตรงนี้แหละ ไปให้น้ำหนัก กับตรงนี้ และบางทีพอ เข้าใจว่าทำไม่ถูก จิตใจก็เศร้าหมอง แทนที่จะสมาทานศีลด้วยจิตใจที่ผ่องใสก็ กลายเป็น สมาทานศีลด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เพราะทำไม่ถูกพิธีหรือกรรมวิธี เนี่ย เรียกว่าไปให้น้ำหนักกับพิธีกรรมจนลืมแก่นธรรมหรือสารธรรม ในทำนองเดียวกันนะ เวลา ทำบุญ และตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับเช่นถวายสังฆทานหรือใส่บาตรแล้ว อยากจะ อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ตามธรรมเนียมนะมันก็มีพิธีกรรมก็คือพระ สวดนะเรียกว่าให้พร ปกติก็พระจะสวดยะถาวริวหา จนบางคนเข้าใจว่าเนี่ย บุญกุศลเนี่ยจะถึงผู้ล่วงลับ ได้หรือไม่ หรือมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่ว่าพระเนี่ย สวดหรือเปล่า ถ้าพระไม่สวดยะถาวริวหา หรือไปสวดบทอื่น นะ ก็จิตใจก็ไม่สบายใจเพราะรู้สึกว่า บุญที่อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับมันจะน้อยหรือไม่ได้เลย ก็ไปให้น้ำหนักกับการสวดของพระแล้วก็ต้องกำหนดด้วยนะ ต้องสวดบทนี้นะยะถาวริวหา นะ ถ้าเกิดพระสวดว่า อภิวาทนสีนี่ กรวดน้ำไม่ได้แล้ว ทั้งที่อภิวาทนาศีลมันก็เป็น ยถาบริวหาแบบย่อนะ แต่พอพระสวดอภิวาทนาศีล โยมก็ไม่สบายใจว่าเรื่องนี้ บุญที่เราทำนี่จะอุทิศไปถึงผู้ที่ล่วงลับได้หรือเปล่า มันไม่เกี่ยวเลยนะ จะไปถึงผู้ล่วงลับมากหรือน้อยอยู่ที่ใจของเราว่าตอนนั้นมีจิตสงบเป็นสมาธิหรือฟุ้งซ่าน เพราะถ้าจิตสงบเป็นสมาธิ กำลังของจิตก็แรง นะ น้อมนึกถึงผู้ตาย บุญกุศลที่ ทำไว้มันก็ส่งไปถึงนะ อย่างเข้มข้นอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่วันนี้พอไปสนใจเรื่องพิธีกรรมเนี่ยก็ลืม สิ่งที่เป็นแก่นธรรมไปก็คือการน้อมใจให้สงบ น้อมใจระลึกถึงผู้ตาย แล้วพอไปติดเรื่องพิธีกรรมก็จะมีคำถามว่า ต้องมีน้ำไหม กรวดแห้งได้ไหม ต้องกรวดทันที ที่ทำบุญถวายสังฆทานหรือเปล่า แล้วก็เถียงกัน นะเพราะก็มีเจ้าสำนักหลายสำนักนะ ไอ้พวกนี้มันพิธีกรรมทั้งนั้น สิ่งที่เป็นแก่นธรรมก็คือว่า ตอนนั้นใจสงบไหม ใจน้อมนึกถึงผู้ที่ล่วงลับ ด้วยความปรารถนาดีหรือเปล่า นี่แหละนะคือ ส่วนที่เป็นแก่นธรรมนะ หรือสารธรรมของ พิธีกรรม นะกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ เราจะพบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพิธีกรรมหลายอย่างเนี่ย คนไปติดอยู่ที่รูปแบบมาก นะ แล้วก็ต้องทำให้ถูก และวิธี ที่จะทำให้ถูกมันก็มีหลายแบบหลายแนวนะ สุดแท้แต่ว่า อยู่ในท้องที่ไหน แต่ก็ลืมไปนะสิ่งที่สำคัญคือตัวแก่นธรรมอย่างเช่นงานศพเนี่ย งานศพพิธีกรรมนี้เยอะแยะเลย แต่จุดมุ่งหมายที่เป็นแก่นธรรมของงานศพคืออะไร ก็คือหนึ่งเพื่อ ให้ ญาติโยมได้รับการปลอบประโลมใจนะ สูญเสียคนรักแล้วมีผู้คนมาช่วยให้กำลังใจสอง อุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งตอนนี้ไปอยู่ปรโลกแล้วสาม ให้คนเนี่ยได้มาระลึกถึงสัจธรรมความจริงของชีวิตก็คือว่า ชีวิตนี้ไม่เที่ยง นะ แต่ทีนี้คนมางานศพเนี่ยนะ เข้าใจสัจธรรมหรือเข้าถึงสัจธรรมที่ว่าหรือเปล่านะ แทนที่จะมา น้อมใจให้ระลึกถึง ความไม่เที่ยงของชีวิต และจะได้เกิดความไม่ประมาท กลับไปติดอยู่เรื่องพิธีกรรม นะ ทำยังไงถึงจะทำให้ถูก เดี๋ยวนี้ก็เถียงกันว่าเนี่ยตายแล้วนี่จะสวดกี่วัน3วัน5วัน7วัน สวด4วันไม่ได้นะ สวด4วันนี่ไม่ได้นะเว้นแต่ว่าต้องสวด2รอบนะ คนที่สวด4วันนี่จะไม่สบายใจ ต้องสวด2รอบไอ้นั่นพิธีกรรม สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเนี่ย คนที่มาร่วมงานเนี่ยเขามา ด้วยความรู้สึกอยากจะ เรียนรู้สัจธรรมความจริงของชีวิตหรือเปล่า หรือว่าช่วยกัน ทำบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ และเดี๋ยวนี้มันก็มีพิธีกรรมต่างๆงอกเงยขึ้นมา อย่างเช่นการถวายผ้าบังสุกุลเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ถวายผ้าบังสุกุล แค่ไตร2ไตรนะบางที10ไตร และยังมีผ้าอาบน้ำอีก นะ60 80 ผืน นะบังสุกุลเดี๋ยวนี้ นะโดยเฉพาะของในงานศพราชการนี่ มันเสียเวลามากและสิ้นเปลืองมากกับการทอดผ้าบังสุกุล60 80 หรือ100ผืน ที่จริงการทอดผ้าบังสุกุลเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้พระได้มาพิจารณาศพ จึงสวดว่าเนี่ยอนิจจาวัฏสังขารา และการทอดผ้าบังสุกุลและการที่พระไปชักผ้านี่ก็ไปชักหน้าศพ นะเพื่อให้เราลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต แต่ทีนี้การทอดผ้าบังสุกุลเนี่ย มันเป็นไปเพื่อหน้าตาของคนจัด นะหรือไม่ก็เพื่อเอาใจญาติโยมที่มาเพราะว่าบางทีมีแขกผู้ใหญ่เยอะ จะให้คนนี้ถวายผ้าแต่ที่เหลือไม่ได้ถวายผ้าก็กลัวว่าเขาจะไม่พอใจ อยากจะให้เกียรติหรืออยากจะให้เขา ได้มีหน้ามีตาก็ เชิญมาทอดผ้ากันทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่10นะเป็นร้อยเลยนะ ทุกคนที่มางานศพนี่ก็ อยากจะให้มีส่วนร่วมให้เขาได้หน้าได้ตาก็มา เชิญมาทอด นะ ไอ้ผ้าที่ทอดนี่ก็เจ้าภาพจัดเจ้าตัว คนที่ทอดไม่ได้ทำเอง อันนี้มันเรียกว่าเฟอร์เลยนะ แล้วก็ไอ้การที่จะได้พิจารณาสัจธรรม แทนที่จะหมกมุ่นกับพิธีกรรมเนี่ยมันก็เลยขาดหายไป นะ งั้น เวลาเรา นะมาเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาและต้องเกี่ยวข้องพิธีกรรมเนี่ย ต้องเข้าใจให้ชัดนะว่าพิธีกรรมเป็นตัวช่วย นะ มันเป็นสิ่งที่ มีขึ้นเพื่อน้อมคนเข้าสู่ธรรมะ สารธรรมหรือแก่นธรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปติดอยู่กับพิธีกรรมจนลืมแก่นธรรมหรือสารธรรมไป ไม่งั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ไร้ประโยชน์นะ แล้วก็กลายเป็นความงมงายนะ มากมาย เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรดินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ